ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว unbox ตัว magnetic mobile holder นะครับฮะเป็นที่วางโทรศัพท์มือถือ เป็นยึดติดแบบแม่เหล็กนะครับ แล้วก็เสียบเข้าช่อง ซี ดี นะครับของวิทยุที่ติดรถมานะครับ ดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ กล่องก็ ห่อหุ้มอย่างดีนะครับเหมาะแก่การจัดส่งนะครับ ก็จะมีตัว mechanic หลักของมันก็คือเป็นตัวครีบนะครับ เสียบเข้าช่อง ซี ดี รถนะครับ จะเป็นครีบตัวนี้ จะมีตัวน็อตปรับระดับ ครีบคู่กลางนะครับ เวลาเราหมุนไปเรื่อยๆ ครีบคู่กลางก็จะเผยอขึ้นนะครับ แล้วก็จะล็อกแน่นกับช่อง ซี ดี นะครับ หลายคนถามว่าเสียบเข้าไปแล้วช่อง ซี ดี จะเป็นอะไรหรือเปล่า ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับเพราะว่านี่มันเสียบเข้าไปแค่ประมาณเซนกว่าๆเอง แผ่น ซี ดี ที่อยู่ข้างในก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับครับผมก็จะมีตัว แบบนี้แม่เหล็กพลังสูงนะครับ แล้วก็นี้ตัว ปรับล็อกให้ยึดแน่นนะครับ วิธีใส่ก็คือ อันนี้ใส่นี้ไปก่อนนะครับอันนี้ก็ เข้าไปแล้วก็ แล้วก็ขัดตรงนี้ให้แน่น นะครับ แล้วก็ในตัวอุปกรณ์มาตรฐานในกล่องจะมีเพลท นะครับเหล็กมาให้สองแบบนะครับ น้ำหนักเบามากครับ อันนี้จะเป็นเพลทเหล็กแบบไม่มี เทป สาม เอ็ม แปะอยู่นะครับ ก็เหมาะสำหรับมือถือที่มีเคสนะครับ อย่างนี้ครับ เราก็จะใส่แผ่นเพลทไว้ระหว่างเคสนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ มีกาว สาม เอ็ม ให้เหมาะสำหรับ มือถือที่ไม่มีเคสนะครับ นี่ก็เห็นว่าแม่เหล็กก็พลังสูงมากครับ แปะ นี่เรามาลองกับ มือถือที่มีเคสก่อนนะครับ เราก็แกะเคสออกนะครับ วางแผ่นเพลทไว้ข้างหลังนะครับ แล้วก็ใส่เคสเข้าไป เรียบร้อย ครับก็แน่นหนาดี เขย่ายังไงก็ไม่มีตกครับฮะ คือถ้าแบบ ถ้าแรงกว่านี้ก็คือ คือเหมือนเหมือนรถเราชนแล้วครับฮะถึงจะตกครับ อย่างเงี้ยแบบกระเทือนกระแทกอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ แน่นหนาดี กดกดก็ไม่ค่อยกระดิกเท่าไหร่ นะครับ นี้เรามาลองแบบ แบบแบบที่ที่ไม่มี เคสบ้างครับ เราก็ต้อง แกะเทปกาวออก แล้วก็แปะ แปะไว้ที่กึ่งกลางนะครับ เวลาลอกออกก็ไม่มีคราบนะครับ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเป็นเทป สาม เอ็ม อย่างดีนะครับ เช่นเดียวกันครับ ก็แปะ ความสวยงาม จะตั้งเป็น landscape หรือว่า ตั้งเป็น portrait ก็ได้นะครับ แนวตั้งแนวนอนใช้ได้หมด ครับ ถามว่า แม่เหล็กแรงพอจะจับ iPad หรือเปล่านะครับก็ลองดูเหมือนกันนะครับ แบบไม่มีเคสนะครับ ถ้ามีเคสคงหนักไปไม่ไหว นี่ iPad mini ก็ พอพอได้นะครับ พออยู่ ไม่ค่อยกระดิกเท่าไหร่ด้วย ใช้ได้ นะครับ จับ ตั้งก็ได้ นอนก็ได้ ครับ ครับ คราวนี้ลองมาจับเอ่อ iPad หนึ่งกับ iPad Air กันดูนะครับ ก็ลองปะเข้าไป นี่ครับ ก็ อยู่เหมือนกันนะครับ แต่แบบ จับจับดูยังรู้สึกว่ามันหนักไปหน่อยครับ เสียวมือ นะครับ ถ้าแบบลดสะเทือนหน่อยอาจจะหล่นได้ นะครับ ลองคว่ำดูนะครับ สั่นดู ไม่รอดหล่น นะครับ แม่เหล็กยังแรงไม่พอ ลอง iPad Air ดูนะครับ ปักเข้าไป รู้สึกโอเคกว่าเยอะเลยครับ น่าจะอยู่ ลองคว่ำดู สั่นนิดนึง ก็ใช้ได้ครับ iPad Air จับอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้น iPad หนึ่ง ไม่แนะนำ Tablet เจ็ดถึงแปด นิ้วสบายมากนะครับ iPad Air ก็จับได้ถ้าไม่มีเคสนะครับ ครับ ถ้าเป็นมือถือทั่วไปก็สบายอยู่ละ นะครับ สั่นยังไงก็ได้ อยู่แน่นอน นะครับ ก็ขอจบการรีวิวตัว magnetic holder นะครับ แบบเสียบช่อง ซี ดี นะครับ ขอบคุณมากครับ